วันนี้โอ้ถือว่าน้องๆเล่นได้สนุกแล้วก็
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่
เล่นเต็มที่ทุกคนนะครับ
G โฟ Sport on Tour นะและนี่คือ
คือสำหรับฟุตบอลเด็กนะครับวันนี้
แมตช์อุ่นเครื่องครับ
มีส่วนร่วมแล้วก็การ
กระชับมิตร สองลมสเตเดียมครับเฮาหนองเล็งไซ เอฟ ซี มาเยือนสองลมพะเยาครับ
ได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็จิตใจที่เบิกบานนะครับฟุตบอลกีฬา
และนี่รุ่นสิบเอ็ดปีครับกำลังลงสนามครึ่งแรกครับ
บอลมนุษย์
หนองเล็งไซ เอฟ ซี สีน้ำเงิน
กีฬาแห่งความยอดนิยมนะครับผม
สองลมสีแดง
นี้ขอบคุณครับ เอส ที เอ็ม Academy แล้วก็รอปิดท้ายนะครับท่านผู้ปกครองมันแน่นอนนะผมวันนี้ขอบพระคุณไปยังโค้ชเก่งนะครับ
แดงดำนะ
อ๋อได้ลองทีมนะครับก่อนที่จะเดินทางไป ดอยงามช้างแก้วอะคาเดมี่ในวันที่สิบสองนะครับผม
อุ้ย นิดเดียวครับแหม นายเราก็ครูให้เล่นหน้าเลยนะ ลองเปลี่ยนตำแหน่งให้ละออนเล่นดูครับ สลับกันเล่นเพื่อหาตัวตนของตัวเก่านะว่า บอลมันออกข้างนอกไปได้จังใด อืม <laughs> ปุ่นปุ่นโกยปุ่น กล้าเล่นพี่กล้าเล่น เตะวืดนิดเดียวนินจา งม พี่บุ้ย เดี๋ยวมั่นใจมั่นใจ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการทำทีมหนองเล็งซ้ายนี่เราเริ่มต้นจากการ รวมกลุ่มเด็กๆเยาวชนนะแถวแถว ตำบลสีถ้อยครับแม่ใจนะมาเล่นด้วยกัน ก็ถือว่ามาถึงจุดนี้นี่ รวมตัวได้เร็วเกินคาดครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าการทำทีมหนองเล็งซ้าย เอฟ ซี ของเขาจะไปได้ถึงไหนนะ เพราะเขาเน้นการ จัดกิจกรรมให้เด็กๆได้มา ออกกำลังกายด้วยกันนะ อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการฝึกสอนอย่างเป็นทางการนะ จึงใจเป็น หนองเล็งทรายฟุตบอลคลับนะ เอฟ ซี ยังบ่กล้าใจเป็นอะคาเดมี่เลยนะครับ ในอนาคตมันแน่นะถ้า มีสมาชิกเริ่มเยอะแล้วก็มองแนวทางการจัดกิจกรรมเด็กๆมีความร่วมมือก็ อาจจะต่อยอดเรื่องของการหาโค้ชมาช่วยฝึกสอนนะ อันนี้เป็นอุ้ย เป็นแนวทางนะแต่จะทำได้หรือบ่ได้นั่นก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปครับ อุ้ยเสาลูกนี้เรียบร้อยครับอืม หนึ่งศูนย์ครับ เอาไหมเอาไหม โอ้เกือบข้ามหัวโกครับ เรียบร้อยครับสองศูนย์ <laughs> เอาไหมตั้งหลักไหมตั้งหลักไหมไม่เป็นไร ตินกับพี่บีบเข้าไปช่วยทำหน่อย รับบอลเออ ยกเท้า
เวลาทุ่มห้ามยกเท้า เท้าชิด
โอ้ในรุ่นสิบเอ็ดปีนะตอนนี้ต้องปรับแท็กติกแล้วก็ ตำแหน่งของผู้เล่นเลยนะครับของลมกับน้องเล่นไทย เอฟ ซี เบอร์หนึ่งนี่นัมเบอร์เน็ตเบอร์เน็ตในตรงกลาง เป็นตัวพัฒนาทองนะ ขอบคุณนะครับโค้ชทุกท่านแล้วท่านผู้ปกครองนะครับผมวันนี้เอาเด็กๆมา ร่วมกันพัฒนาแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์โอกาสตรงนี้นะครับผมเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับมิตรภาพแล้วก็ แนวทางการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนนะครับผม บอลลีกนะครับฤดูกาลหน้าพฤศจิกายน มันแน่นอนนะครับผม คู่ต่อไปสองลมนะครับ
อือหือ
สองลม
อืม
เจอกับหนองเล็งทราย หนองเล็งทรายยูสิบนะครับสองลมนี่ยูแปดยูเก้าเลยนะครับผมโอ้โหมันแน่นอน น่าจะเป็นนัดล้างตา แล้วก็ปิดท้ายด้วยรุ่นสิบสามปีสองลมของบ้านโซ เอฟ ซี ส่วน คู่พิเศษนะครับท่านผู้ปกครองน่าจะ อาจจะต้องยกเลิกไปก่อนนะครับผมเพราะว่าความพร้อมแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ ให้น้อง ให้น้องได้เล่นเต็มที่
อือหือ หมดเวลาครึ่งแรกครับ สองศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่อครับ